สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาดูรถหกล้อครับผม Isuzu เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ สีเขียวหล่อๆเลยครับคันนี้ กระบะพื้นเรียบครับ ฝาข้างเป็นอลูมิเนียมครับผม แต่งเต็มครับคันนี้ กระบะยาวหกเมตรห้าสิบครับ กว้างสองเมตรสี่สิบ คัสซีสวยครับคันนี้ หล่อๆเลย สีเขียวสดใสครับ เป็นยาง สิบเอ็ด อาร์ ครับยาง เป็นยางใหม่ทั้งหมดครับ สนใจดูรถได้ครับผม อำเภอโนนสูงโคราชครับ รอๆเลย ฝากด้วยครับผม ใครที่กำลังมองหารถวิ่งล่องครับ แนะนำตัวนี้เลยครับ รอๆรถพร้อมใช้งานครับ ตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันของเหลวครับผม คุ้มค่าแน่นอนครับ ดูภายในครับ ภายในเดิมๆครับ ดูเลขไมล์กัน ตรงนี้ไมล์น้อยครับสอง สองแสนกว่า สองแสนกว่า กระทะล้อชุบครับผม ใสๆเลย เสียงแต่เสียงแต่ลั่นๆครับ เสียงแต่ลั่นๆเลย รอๆครับ สีเขียวสดใส ฝากด้วยครับ